เมื่อเดี๋ยวพ้นต๊กหนักพี่น้องเลยไปใช้บัว่ดยเลยเมื่อเลยเมือ่อทิ้เลยสองมือหนึ่งขึ้นนะนใไม่กงเก่งไปเบ้นเลยมันหนักหนา กานแข่งอย่ใก้ปลาว้าขยเสยง่สยัเ่ แน,น,น่นี่ไปห้ากุดอึองนะพี่เนุะมกุดอ,อึองเงย่างกบย่างขึ้นกุดอึเงย่างกบใส่ม่องหลัดตึกแห่แถวน้ำผัวมสายทางตะบบนนนำไหลถินๆินเลย เง่งนอนน้ำไหลตัดๆตัดๆเลยในยข่าวเขาบอกว่าสองหมื่นสามหมื่นถาไปตกแบบนี้สองหมื่นสามหมื่นดนี่อาจจะถ่วมีพี่นอกแล้ววันมันก็ถั่ว แต่าละบอาลแต่ละเขตแต่าละประเทศแต่าละเมืองโอ้ยตกแข้งหนาวไปใส่บอดดเลย